สวัสดีค่ะเพื่อน <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดแฟนซูเด้อค่ะ แต่ว่าซูแบบอยากเฮ็ดเค้กเองอะค่ะเพื่อนบ่อยากไปซื้ออยู่บ่อยากไปซื้อมันบ่แซ่บเหมือนเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะซูอยากเฮ็ดแบบเค้กแบบไทยๆอะค่ะ แต่ว่าซูเป็นคนพวกเฮ็ดพวกเค้กบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเพื่อน แต่ว่าจะเสี่ยงเฮ็ดซูเคยเฮ็ดมาแล้ว3รอบ3รอบเนาะค่ะเนาะเฉพาะเค้กบักพร้าวอ่อนเด้อค่ะที่ซูเฮ็ดมานี่ fail ไป2รอบ ผ่านไป1รอบ สวยมากเลยไอ้ที่ผ่าน แต่ว่ารอบนี้ซูจะเฮ็ดอีก แต่ซูบ่มั่นใจ <laughs> ซูบ่มั่นใจตัวซูเองว่าซูจะเฮ็ดได้บ่เพราะว่า oven ซูเนาะค่ะเนาะมันเอาใจยากค่ะเพื่อนบอกไว้เลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปลองเบิ่งว่าซูจะเฮ็ดแบบไหนเนาะค่ะเนาะจะสำเร็จหรือบ่สำเร็จเนี่ยก็ขึ้นอีกทีนึงแต่ถ้าบ่สำเร็จนี่ก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ออกไปก่อน เพราะว่ามันบ่ทันแล้วค่ะเพื่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปลุ้นซอยกันกับซูเด้อค่ะเพื่อนเนาะซูตื่นเต้นมาก <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งส่วนผสมกันเลยค่ะเพื่อนก็จะมีแป้งเค้กเนาะค่ะ ไข่ขาว น้ำใบเตย น้ำมันพืชเฮ็ดมาจาก vegetable ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ icing sugar ค่ะ แล้วก็จะมีเกลือ มีไข่1ฟองค่ะ แล้วก็ไข่แดง6ฟองด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เปิดไฟตั้งหม้อด้วยค่ะเพื่อน เทน้ำมันของเฮาลงไปค่ะ เทเกลือลงไปในแป้งด้วยค่ะเพื่อนนี่หลังจากน้ำมันร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ปิดไฟเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวซูจะมาเทแป้งใส่ลงไปเลยเด้อค่ะเพื่อนคนให้เร็วที่สุดเดี๋ยวมาเทแป้งใส่ลงไปในนี้เลยค่ะเพื่อนตามด้วยน้ำใบเตยด้วยค่ะเพื่อนคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเพื่อน หอมใบเตย หลังจากนั้นซูก็จะมาใส่ไข่แดงนะค่ะเพื่อนนี่ที่ซูเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยไข่อีก1ฟองค่ะเพื่อนใส่ลงไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเด้อค่ะ หลังจากคนทุกอย่างเข้ากันเด้อค่ะเพื่อนนี่ เราก็จะพักแป้งไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งส่วนผสมของไข่ขาวกันเลยค่ะ เทไข่ขาวลงไป ในเครื่องปั่นเลยเนาะค่ะเพื่อน แล้วก็จะปั่นนะคะ เดี๋ยว สูปั่นคือใส่เบอร์5เด้อค่ะเพื่อนมันมี6เบอร์ เดี๋ยวปั่นให้เขาขึ้นฟองจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพื่อนซูก็จะใส่น้ำบักนาวลงไปเด้อค่ะ1ช้อนชาค่ะเพื่อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยไอซิ่งชูการ์อย่างละนิดละหน่อยก่อนจ้ะเพื่อน ค่อยๆใส่เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะสปีดใส่ เครื่องแห้งเลยค่ะเพื่อนใส่เบอร์6เลยค่ะ หลังจากเขาตั้งยอดได้ขนาดนี้เด้อค่ะเพื่อนเห็นบ่ เราก็ใส่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวซูจะมาตักไข่ขาวใส่แล้วลงไปเด้อค่ะเพื่อนเนาะอย่างละน้อยเด้อค่ะเนาะ ตะล่อมตะล่อมเข้ากันเด้อค่ะเพื่อนนี่ หลังจากเข้ากันดีเลยเด้อค่ะเพื่อนซูจะมาเทใส่นี่เนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวซูเทใส่นี่เลยค่ะเพื่อน เทลงไปเห็นเบิดเลย คนให้มันเร็วที่สุดเด้อค่ะเพื่อน ซูคิดว่าน่าจะเข้ากันดีล่ะค่ะเพื่อนเห็นบ่เนื้อเขาเนียนล่ะค่ะนี่เห็นบ่ น่าจะได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ซูจะมาเทใส่พิมพ์มาเด้อค่ะเพื่อน โอเคค่ะเพื่อน ซูก็จะต้มน้ำเด้อค่ะเพื่อน น้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยซูก็จะเทลงไปได้นี่เด้อค่ะเพื่อน บ่ต้องใส่หลายใส่แต่ครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อน ไฟไว้150เด้อค่ะ แบบบ่ใส่พัดลมเนาะค่ะเพื่อนนี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ ใส่เวลาประมาณ ชั่วโมงนึงค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ หลังจากครบเวลาเด้อค่ะเพื่อนสุก็ได้เอาออกมาเด้อค่ะนี่เพื่อน ฟูบ่เต็มที่ปานใดค่ะ <laughs> บ่ค่อยสวย แต่ก็ขอให้มัน work เด้อค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมของครีมบักพร้าวกันเลยเด้อจ้าเพื่อน สุก็จะมีนะคะเพื่อนนมข้นจืดคาร์เนชั่นค่ะ สุบ่มีไอ้วิปปิ้งครีมเนาะค่ะสุใส่นมข้นจืด คาร์เนชั่น250 กรัมค่ะ แล้วก็ เนื้อบักพร้าวเผาค่ะ ได้จากเส้นบุรีเนาะค่ะเนาะ แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย น้ำบักพร้าวอ่อนค่ะ กับเกลือเศษ1/4ช้อนชาด้วยค่ะเพื่อน มาค่ะเพื่อนเดี๋ยวสุจะมาเทนมข้นจืดลงไปด้วยค่ะเพื่อน ตามด้วยน้ำบักพร้าวด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเพื่อน หลังจากน้ำตาลละลายดีแล้วค่ะเพื่อนสุก็จะใส่นี่ด้วยค่ะ เนื้อบักพร้าวเผาอ่อนค่ะ ลงไปเลย หลังจากทุกอย่างเดือดด้วยค่ะเพื่อนสุก็จะใส่แป้งข้าวโพดด้วยค่ะ เทลงไปสุเอาแป้งข้าวโพดไปผสมน้ำก่อนด้วยค่ะเพื่อนจังเทลงไปเนาะค่ะเนาะผสมน้ำหน่อยนึง เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่าง ให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะเริ่มข้นค่ะเร็วมากเลย <laughs> เริ่มข้นแล้วก็เปลี่ยนสีไวมากเลยค่ะเพื่อนนี่สีเข้มมากเลยค่ะเพื่อน หลังจากทุกอย่างเข้ากันดีเนาะค่ะเพื่อน แป้งแล้วก็ทุกอย่างเข้ากันดี เราจะคนไปอีกจักหน่อยค่ะให้แป้งเขาสุกก่อน หลังจากนั้นซูก็จะปิดไฟเลยค่ะเพื่อน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ แล้วก็จะปล่อยเข้าไว้ให้เย็นเนาะค่ะ หลังจากปล่อยให้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆมาเบิ่ง มันยุบโตค่ะเพื่อนๆมันยุบโตลงไปหน่อยนึงแต่ถามว่านิ่มบ่ นิ่มมากๆเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ นิ่มสุดๆเลย แต่ว่ากะแก้ขัดไปก่อนเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าถ้าตัดออกมาแล้วก็น่าจะได้สองสันอยู่ค่ะ ก็แก้ขัดไปก่อนเนาะค่ะเนาะมันบ่มีทางแก้มันเฮ็ดบ่ทันแล้ว เดี๋ยวสูจะมาเฮ็ด หน้าครีมกันเลยค่ะเพื่อน มาค่ะเพื่อน สูจะพามาปั่นไอ้นี่ค่ะ ดับเบิลครีมเนาะค่ะสูจะเฮ็ดหน้าครีมสดค่ะ
Try and work a hole, there's a quite big risk of making an even bigger hole and causing even more.
แฟนสูเราบ่ชอบเค้กหวานเด้อค่ะเพื่อนสูจะบ่ใส่น้ำตาลอีหยังทั้งสิ้นแต่ว่าสูจะเฮ็ด กลิ่นเขาจักหน่อยค่ะเพื่อน จะใส่กลิ่นวานิลาเนาะค่ะเนาะจะได้หอมๆเนาะค่ะ
That's the very first crack welding
จักหน้อยนึงค่ะเพื่อน
really well. I'm surprised how that's actually taken it.
จะลงไปหน่อยเดียวกับพ่อค่ะเพื่อนซ้ำนี่กับพ่อค่ะ เดี๋ยวมาปั่นกันเนาะค่ะเนาะ
Damage is all repaired.
ซ้ำนี่กับพ่อด้วยค่ะเพื่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไป ตัดเค้กกันเลยค่ะ
Cat dealing. A little bit ahead there, but not wildly ahead, Michael. Easily rectifiable. I think you can do that with a nice low-scoring answer. I hope you've got good luck with that. We'll come back down the line now. 23, I think you've done enough there. 6 or 7 up to 51.
Trips, multi-stop,
See, now that's fun. That's fun. So people come in and they tell you roughly where they want to go. Well, they tell you precisely where they want to go, but roughly what they want to do. Go first. Something to do with the Lake District. Thank you very much. Let's reveal our five Lake District clues, and here they come.
We have got the first six words of Wordsworth.
เสร็จละค่ะเพื่อนเค้กสุ ได้แค่นี้ละค่ะ <laughs> เกือบจะบ่รอด <laughs> แต่ก็ถือว่าผ่านถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ อาจจะบ่ perfect แต่ว่าก็แก้ขัดไปก่อนนะคะ เอาตัวรอดไปแล้วค่ะเพื่อนก็ยังดีเอาตัวรอดได้เนาะค่ะเนาะนี่
You kind of had to take that risk.
เค้กสุบ่สวยแต่ว่าก็ถือว่าแก้ขัดได้สำหรับคืนนี้เนาะค่ะเดี๋ยวซูจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนเนาะค่ะเนาะเป็น fresh cream เนาะค่ะเนาะต้องอยู่ในตู้เย็นอย่างเดียวค่ะ